สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีเหตุการณ์ที่เกิดอุทกภัยอยู่ในพื้นที่หลายจังหวัดนะครับแล้วก็มีความเคลื่อนไหวของบรรดานักการเมืองต่างๆนั้นที่ลงพื้นที่เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดน้ำท่วมในครั้งนี้เนี่ยครับปรากฏว่า มีความเคลื่อนไหวของคุณวันอยู่บำรุงสสกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทยนะครับได้มีการโพสต์ Facebook เอาไว้เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2564 นะครับบอกว่าสสและว่าที่ผู้สมัครสสบางพรรคบางคน ไอ้สลัดผัก วันเดือนปี ไม่เคยลงไปหาประชาชนไม่เคยลงไปถามความเดือดร้อนของประชาชนไม่เคยลงไปช่วยเหลือประชาชนยามเขาเดือดร้อนปั่นแม่งแต่โซเชียล พอมีกลิ่นโชยมาว่าใกล้จะเลือกตั้งลงไปยกมือไหว้ขอคะแนนจากประชาชนแฮชแท็กหน้าไม่อายฝากไว้ให้คิด นอกจากนี้เนี่ยครับคุณวันอยู่บำรุงนั้นยังมีโพสต์หนึ่งนะครับ บอกว่าน้ำท่วมแค่แข้งนั่งเรือน้ำท่วมถึงอกทำไมไม่นั่งเรือ แล้วก็ให้เครดิตกับคุณ วรยาขุนแก้วนี่ครับคุณผู้ชมครับก็ไม่แน่ใจว่าคุณวันอยู่บำรุงนั้นเนี่ยกำลังว่าใคร ทั้งจากสองโพสต์นั้นนะครับแต่โพสต์หลังเนี่ยน่าจะชัดเจนว่า กรณีน้ำท่วมแค่แข้งแล้วนั่งเรือนั้นก็มีหัวหน้าพรรคการเมืองบางพรรคนะครับที่เดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็จะเห็นว่าน้ำท่วมแค่หน้าแข้ง แต่หัวหน้าพรรคคนนี้กลับนั่งอยู่ในเรือแล้วก็ให้ชาวบ้านนั้นเนี่ยลากเรือไปนะครับคือ หน้าแข้งจริงๆยังไม่ถึงเข่าเลยนะฮะ ลากเรือแทบจะติดเสียด้วยซ้ำถ้าน้ำหนักตัวนั้นเยอะ นะฮะเรือแทบจะติดพื้นเสียด้วยซ้ำ แต่อีกคนนั้นเนี่ยนะครับน้ำท่วมถึงอกไม่นั่งเรือกับลากเรือไป นั่นก็คือ ภาพที่เกิดขึ้นที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดังนั้นนี่เห็นชัดเจนครับพฤติกรรมของนักการเมือง บางทีมันก็เกิดคำถามกับประชาชนเหมือนกันว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือว่านักการเมืองเหล่านี้ทำเพื่อที่จะ เรียกร้องความสนใจเรียกร้องคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนหาได้มีความจริงใจในการที่จะลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามทุกข์ยากไม่ นะครับ ส่วนในกรณีโพสต์แรกนั้นเนี่ยนะครับที่บอกว่าไอ้สลัดผัก ไม่เคยลงไปหาประชาชนเลยแต่พอมีกลิ่นโชยว่าจะมีการเลือกตั้งนั้นกลับลงไป ยกมือไหว้ขอคะแนนประชาชนอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าใช่คู่แข่งในพื้นที่ของคุณวันหรือไม่ ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะครับจากความเคลื่อนไหวของบรรดานักการเมืองเวลานี้บางครั้งเนี่ยนะครับไม่ว่าการลงไปทำงานในพื้นที่ไม่ว่าการโพสต์ออนไลน์มันกลายเป็นเรื่องตลกในสายตาประชาชน นะฮะ เอาละครับเป็นเรื่องราวที่ นำมาฝากกันให้ได้คิดครับ